สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ วันนี้ยายสนเก็บภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนมาฝากค่ะ รถไฟมาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี่ไม่ใช่ควันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวยายสนจะอธิบายในคลิปให้ชมค่ะ ชมไตเติ้ลของคลิปไปก่อนพลางๆสักนิดหนึ่งค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ บรรยากาศในยามค่ำคืนก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะไม่ใช่ควันค่ะ วันนี้อุณหภูมิติดบวกค่ะพี่ๆน้องๆค่ะบวกที่1นั่นค่ะ ทุกวันจะติดลบค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ แต่วันนี้พอติดบวกค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแล้วก็ทำให้หิมะละลายนั่นเองค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นไอระเหยของน้ำแข็งค่ะ พอก็ติดลบหลายๆวันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้มีอุณหภูมิติดบวกแล้วก็หิมะละลายนั่นเองค่ะ วันนี้ยายสนเก็บภาพมาฝากค่ะ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ภาพตอนกลางวันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เวลาตอนกลางคืนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะที่นี่จะเป็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เป็นเวลา1 ทุ่มค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแล้วทีนี้ถ้าช่วงเที่ยงคืนค่ะท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็จะเป็นช่วงที่ว่าฟ้ากำลังสลัวอยู่นั่นเองค่ะ ประมาณสัก5 ทุ่ม6 ทุ่มตี 1เที่ยงคืนไปอะไรอย่างกันนะคะพี่น้องค่ะ ฟ้าจะเป็นสีแดงสวยงามมากค่ะแล้วแสงสะท้อนจากหิมะก็เป็นสีขาวจะเดินได้เลยค่ะ เราจะเดินได้ด้วยตาเปล่าโดยไม่ต้องใช้ไฟฉายเลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ แสงสะท้อนของหิมะก็จะเป็นสีขาวโพลนค่ะ ท้องฟ้าก็จะเป็นสีแดงค่ะในยามค่ำคืนเราสามารถเดินได้ด้วยตาเปล่าเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหิมะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะที่อยู่บนหลังคาจะหนามากค่ะ เขาจะไหลลงมาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่าเขาได้รับความอุ่นนั่นเองค่ะ แต่ไหลลงมาประมาณศอกแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแต่ก็ไม่หล่นสักทีค่ะ 3-4 วันแล้วค่ะยายสนก็เก็บภาพแล้วภาพอีกค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็ยังไม่หล่นค่ะ คุณตาก็รับประทานอาหารเย็นค่ะพี่น้องค่ะ แล้วที่เห็นอยู่นี่เป็นบันไดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะบันไดที่จะขึ้นบนหลังคาเพื่อที่จะไปตักหิมะลงนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มีปล่องควันอยู่ที่บนหลังคาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเวลาไปดูแลก็ปีนบันไดตัวนี้ขึ้นไปค่ะ หิมะนี้อันตรายมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าจะเดินไปก็ต้องระมัดระวังกลัวเขาจะหล่นลงมาทับคอนั่นเองค่ะ สามารถคอหักตายได้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ในเมืองใหญ่ๆเขาจะขึงเชือกไว้เลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเขาจะไม่ให้เดินไปจุดนั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะพี่ๆน้องๆค่ะสวยงามมากค่ะ หิมะก็โปรยลงมาเบาๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนเก็บภาพมาฝากค่ะ ไอระเหยของหิมะก็ ขึ้นสู่ไปบนท้องฟ้าค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ สำหรับหิมะก็โปรยลงมาลงพื้นดินค่ะ สวยงามมากค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเก็บแต่ภาพกลางวันมาฝากกันเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้โอ้โห ยายสนคิดได้อย่างไรค่ะ สวยงามมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ถ้าหากถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะ ยายสนจะพยายามหาคลิปแปลกๆใหม่ๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะ อันนู้นก็เป็นไฟที่ถนนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าต่อๆไปเดี๋ยวยายสนจะพาลงทะเลค่ะ ตอนนี้ทะเลก็เป็นน้ำแข็งสามารถเดินได้แล้วค่ะเดี๋ยวยายสนจะพาไปเจาะน้ำแข็งตกปลานั่นเองค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าต่อไปค่ะ หิมะโปรยลงมาเบาๆค่ะพี่น้องค่ะสวยงามมากค่ะ เราอยู่กับความหนาวจนชินค่ะพี่น้องค่ะ อุณหภูมิ-16ยายสนก็ ออกมาผ่าฟืนเหมือนคลิปที่แล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็เข้าชมได้ค่ะ เราอยู่ชนบทค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็ทำมาหากินแบบคนชนบทนั่นเองค่ะ ช่วงฤดูร้อนยายสนก็เก็บผลไม้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะหลังจากนั้นก็เก็บเห็ดค่ะ ท้องฟ้าเริ่มแล้วค่ะเริ่มจะเป็นสีแดงแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ หนาวจนกิ่งไม้เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยค่ะเกล็ดน้ำแข็งไปเกาะที่กิ่งไม้ค่ะสวยงามมากค่ะ อยู่ที่นี่นะคะจะสวยงามทุกฤดูกาลเลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เห็นไหมคะหิมะกำลังสะท้อนแสงขึ้นมาค่ะ อยู่ที่นี่จะมี4ฤดูค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวค่ะ โอ้ยน้องตุ๊กตาหิมะ ยายสนทำไว้หลายวันแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเขาก็เริ่มละลายแล้วค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิติดบวกที่1ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ น้องทำหน้าเศร้าเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ให้ดูกันชัดๆค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเขาติดลบค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เขาจะค้างอยู่บนหลังคาค่ะ พออุณหภูมิติดบวกเขาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ ไหลลงมาเรื่อยๆเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ โดยที่ไม่หักไม่หล่นค่ะ สีดำๆอันนั้นเป็นรางน้ำค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้เขาไหลลงมาตั้งศอกกว่า แต่เขาไม่หักออกจากกันค่ะ อันนี้เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ คุณตาก็เอาเชือกมาขึงเอาไว้นั่นเองค่ะ กลัวจะเผลอเดินลงไปตรงนั้นเนาะค่ะ เกิดมันหล่นลงมา โอ้โห ทับคอหักตายเลยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันตรายมากค่ะ อันนี้ก็เป็นพวงคริสต์มาสค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ที่ยายสนทำนั่นเองค่ะ ยายสนก็เอามาไว้นอกบ้านค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ที่จะให้เขาแบบสดอยู่ตลอดเวลาค่ะ อันนี้ก็กองฟืนของตากับยายเองค่ะ นี่แหละค่ะที่ว่ายายสนออกมาผ่าฟืนในกลางหิมะค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องทำงานกันค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนทำพวงคริสต์มาสที่ห้องนี้เองค่ะ ค่ะ ยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ